สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ สาวอุ้มบุญ เป็นอย่างน้อย่างอยู่บ่เศร้าอยู่นี่ ฮะ อยากซอยพอเฮ็ดงานบ่โอ้ยเบิ่งย่าง กะสิพามาเบิ่งค่ะ พ่ออูดได้ ไปตัดไม้มา ตัดไม้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ รถคู่ใจพ่ออูด คนกะเก่ารถกะเก่า แต่ก็ใส่ดีอยู่ค่ะ ดีกว่าบ่มีขี่ เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดคอนโดครับ
เฮ็ดคอนโด
คอนโดให้ไก่
คอนโดให้ไก่ เบิ่งค่ะ คนให้กำลังใจ พุ่น นอนอยู่พุ่น สิเฮ็ดเล้าไก่ ไก่ก็บ่มีหม่องอยู่เลยสิเฮ็ดให้เอ้ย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  โอ้ย หนูคันหนูคันอุ้ยคันแห้ง <laughs> ม่วนแล้ว
ลูกไก่กำลังออกมาหลาย
คันแห้งคันแห้ง เบิ่งค่ะทานอน ให้กำลังใจพ่ออูด
มาแม่ไปนอนอยู่เฮ็ดหยังเนาะ ไปเฮ็ดแม่
พ่ออูดว่าไก่กำลังออกมาหลาย ก็เลยสิเฮ็ดเล้าไก่พุ่นค่ะไก่ บ่มีหม่องนอนยามมื้อคืน
นี่ลูกไก่เป็นนี่
ก็ได้ไปตัดไม้มา เตรียมสิเฮ็ด กะล้อมบริเวณ โรงรถนี่ล่ะค่ะ
ค้างคอกไว้เลย
ขังไว้เลยแม่นบ่
เออ บ่ได้หรอก กวนคนโพด นั่น มาเด้อผู้ใดเป็นทางมาเฮ็ดซอยแหน่ เอฟ ซี
<laughs> ขัดเอาตะกสร้างถึงมาเห็น
เออเอาแต่สร้างมาเฮ็ด
จับกังเบามันบ่หลายแล้ว จับกังหลายแล้ว
สร้างมาเฮ็ดให้ได้เด้อ
นี่ค่ะแม่ฟ้าใสสายโยกเอ้า เต้นล่ำสิ่งอย่างเดียว แต่เห็นคน เห็นแต่เต้นใส่ขอกิน เอาเฮ็ดหยังนอ โอ้ย หาวแล้วค่ะ <laughs> หาวแล้ว หาวแล้ว โอ้ชูชู ชูแล้ว ขาขาเด่น โยกอย่างเดียว โอ้ยเอาดนตรีมาเปิดใส่ในเป็นอย่างหนึ่งก็เต้นดีแท้ เฮ้ยเฮ้ย จังสิล่ะค่ะ แต่เห็นคนอยู่ไกล เต้นขอกิน เอาเอาเฮ็ดหยังล่ะนั่น เอ้ยสายย่อติ <laughs> ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ กำลังใจพ่ออูดเฮ็ดเหล่าไก่ หุ่น ขอกินอย่างเดียว เอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูก หาท่านบ่นี่ หุ่น ก็ทับได้หลายเดือนแล้วค่ะสองเดือนแล้ว แต่บ่ท่านแน่ใจว่าสิได้บ่ได้ เพิ่นว่าประมาณสี่เดือนจังสิเบิ่งออก สามสี่เดือน นี่ก็บ่ทันหูว่าสิคือบ่ สาวขาเด่น หั่นนั่นมีตัง อย่าไปไกลเขาเด้อมีตังเลย นี่ค่ะ สาวจอมปวน หุ่น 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 อิหยังล่ะ สาวหน่อยมีตัง เฮ้ยเฮ้ยหาหยังน้อหาหยังน้อ โอ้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  เฮ้ย เฮ้ยอ่อนอิหยังน้อ เอาเอา <laughs> สาวขี้ดื้อเอ้าเออ เฮ้ยเฮ้ย เบิ่งตาเพิ่น อาบน้ำให้มื้อเช้าค่ะอาบคนเดียว ดีนอยู่ แม่อาบให้คนเดียวแล่นวนอยู่ บ่ให้อาบให้ นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พูดหนาเพิ่น มาหยังมาหยังมาหยัง <laughs> แม่ฟ้าใสสายโยกโยกอย่างเดียวขอกิน หน้าก็คือกันกับอุ้มบุญเลยค่ะสำเนาถูกต้อง สาวขาเด่นเพิ่นว่าเด่นอย่างเดียว กะจักอยากบ่อยากหังขอกินอย่างเดียวแต่เห็นคนละเต้นใส่ ค่ะเสียงกระดิ่งก้องแกงก้องแกงแล้วพ่ออูดผ้าอาบน้ำแล้วพุ่น คัดสีชวีวัน มีตังอย่าไปเข้าใกล้เขาเด้อ
น้ำก่อน มุนโลกเลย หน้าแตก
หน้าหนาว หน้าหนาวสาวขาเตก
มีรอยแยก
<laughs> นี่ค่ะ เบิ่งมีตัง
เอ้า
<laughs> เอ้ยไปนอนไปนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีเขาได้นั่น เฮ้ย <laughs>
ระวังเด้อ
อย่าเข้าไปใกล้พี่อุ้มพี่อุ้มสิตีได้ นี่ค่ะหุ่นค่ะ หุ่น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  เอ้ยจอมป่วน
เอาเลย ตีเลย เอาเลยจัดการ
มันเขายืนเล่งอยู่น่ะนะตาสายตาแนมอยู่เด้อ
ไปเลยปล่อยขาเลยเอาเลย
เออเอาเลยจัดการเลยอุ้มบุญ
มันสิรอดบ่
<laughs> หุ่น ตาเขาแนมอยู่ได้นั่นตาเขาแนมอยู่
กินบ่ละน้ำ
<laughs> ไปแล้วได้ยินเสียงหมูเขาเห่า หน้าเจ้าคือนวลแป้งแท้น้อ
อีดิน เนี่ย สาวหนานวล โอ้ยอิ่มง่ายดอก
ทั้งกินทั้งเล่น
อ๋อ
ก็ขอบคุณโครงการ คชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ